โอเคนะผมก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในแมป B-10 Primus แล้วก็ B เป็น B หมื่นอัปเดตอะไรของเขานะครับผมชื่อจริงๆแบบนี้มันคือ B-10 Primus นะ อ่า เอ้าคืออะไรนะผมอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้คือน่าจะเป็นเบนหมื่นนะเมื่อกี้คือผมเป็น เบนหมื่นอยู่เหรอไม่แน่ใจ นะแต่ว่าที่ผมมองเลยแบบ โอม Omniverse นะผม Omniverse Omnitrix นะ นี่ นะครับก็กดขึ้นมาแล้วเรามาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกตัวนะครับที่อยู่ใน Omniverse นี้นะนะดูตัวแรกนะผมน่าจะเป็น Big Q อ่าแล้วเป็น Big Q ขาวนี่นะฮะอย่างนี้เลย มี skill คือ Invisible Invisibility นะครับล่องหนนะกับ skill Fly ซึ่งกดใช้แล้วก็ งงๆนะผมงงๆนะเฮ้ยงงจริงงงจริง อันนี้คือบินตามเมาส์เลยนะฮะคือผ้าคลุมก็เอาออกไม่ได้ด้วยนะ อ่าก็ตามนั้นนะผมตามเนื้อผ้านะครับเกมนะครับปั่นปั่นดีกาวๆนะดูต้นไม้ดิเพื่อนเรืองแสงโอ้โหเอาละไฟแล้วบินไม่ลงกับเพื่อน เอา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 เละละเริ่มเละละอันนี้กาวของแท้ที่ <laughs> เฮ้ยบินไม่ลงกับเพื่อน กดเลิกบินได้แล้วเพื่อน เพื่อนเออ นะครับหืมมันมันมันใช่เหรอเนี่ย โอเคนะครับโอเคพอละโอ้ย เป็นเป็นเป็นบิ๊กคิวครั้งเดียวแล้วไม่อยากเป็นอีกเลย <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะดูนะครับ โอเคไปดูตัวต่อไปน่าจะเป็นฮิปบาร์ไหม ฮิปบาร์ใน Omniverse อ่ะ อ้าวคิวนี่โอ้โหลอยมาอย่างนี้เลยให้เลยเหรอ คิว cooldown ห้าห้าวิทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไรลงไป ฮะกด Q to fly ห้าวิ เฮ้ยงงงงงงอีกอ่านี่คือบินลอยมาอย่างนี้เลยนะฮิปบาร์นะครับผม อ๋อยิงไฟโอเคขึ้น cooldown ตัวเบลเลอร์อย่างนี้เลยแหละ นะครับเราไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปจะเป็น Ghost Fix นะครับแล้วก็แปลงร่างไปเลยอ่าคืออันนี้มันคือโมเดลตรงนะครับผม โมเดลตรงแต่ แต่เป็นอะไรก่อน นะครับ โมเดลตรงนะมาดูเมื่อกี้ดูดูอีกรอบนึงนะเพื่อนๆเอาเริ่มละเริ่มละอาการออกแล้วนะ อาการเริ่มออกแล้วจริง นะ อ่านี่นะผม skill ไอ Ghost Fix นะผมแบบนี้นะ อ่ามีสวิตมี skill visibility นะผม <laughs> invisible นะครับถ้าพูดเอาเอาพูดเอาแบบเอาที่ผมพูดได้นะ แต่จริงๆชื่อ skill มัน invisibility นะผม <laughs> ไอ้นี่ตัวไก่ เฮ้ยเท่นะเฮ้ยเวลาทำทำโมเดลเท่นี่ นะครับผม แต่คงจะแบบเออ skill คงยากนะครับอ่านี่อันนี้โมเดลไก่เลยเท่เลยอ่ะอันเนี้ย นะครับ เออตัวนี้เท่เลยนะ ก็ไม่มี skill นะผมมาดูโมเดลเฉยๆอ่าเรามาดูตัวต่อไปตัวตัวนี้คือตัวอะไรไอ้ Water Hazard อ่ะอ๋อไอ้ตัวน้ำนะครับเอ้ย Water Hazard จริงด้วย เออเฮ้ยในภาค Omniverse มันเป็นอย่างนี้เลยนะมันมันเดินแต๋วจังนั้นนะ นะครับ เออไอมี Omnitrix ตรงกลางที่ดูเป็นเห็นว่าเป็น Omniverse แต่แบบ <laughs> ตรงอื่นมันบวมบวมน้ำปะเนี่ยอันนี้คือบวมน้ำใช่ไหม Water Hazard มี skill อุ้ย skill วงแหวนน้ำ เอามาละเสกมาบอลบัลเริ่มละ เสกบอลมาละบอลมาแล้วบอลมาแล้วยิงพิวหายไม่มีอะไรเลยก็มีแค่นี้นะผมสำหรับ Water Hazard ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผม ตัวต่อไปเป็นไอตัว เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวอาวุธนะครับ อ่าเห็นเพื่อนๆดูโกงอยู่นะ ใน map อื่นนะครับแบบนี้ไม่มีอะไรมาดูโมเดลเฉยแบบนี้นะ นี่ยิ้มเลยยิ้มแฉ่งเลยเอาแกะ ไอ้นี่แกะมันมันคือมันเป็นอะไรก่อนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย นะเป็นหมื่นมันเป็นอะไรไม่รู้นะ เรามาดูไอ้ตัวที่อัปลักษณ์น่ากลัวที่สุดในใน map นะผม แล้วผมตายได้ไง นี่นะผมตัวที่แบบว่าถ้าเปิดหน้ามานี่มีแต่คนกลัวนะครับ เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หน้า หน้าปลวกนะผมหน้าปลวกนะ หน้ากลัวหน้าผีนะหน้าผี อ่าเป็นเอเลี่ยนที่แบบว่าถ้าเปิดหน้ามานี่คือแบบ ทุกคนแบบช็อกช็อกเลยช็อกด้วยความ อัปลักษณ์นะผมเออโคตรจะเฟี้ยวเลยว่ะ เอเลี่ยนนะแต่ไม่มี skill นะอันนี้มีแค่โมเดลเฉยคือให้มาดูโมเดลเฉยจริง อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวเววิกเอาไว้ตอนตอนท้ายเลยนะครับแต่มาดูไอ้ตัวนี้นะปลาฉลามน้อย ไม่รู้ทำอะไรได้นะผมดูไม่ถึงตอนนี้ นะครับแต่ก็ก็ก็น่ารักดีมั้งก็เฟี้ยวอ่ะเออก็เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวแหละมั้งนะครับเรามาดูตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวด้วงนะครับตัวด้วง ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ดิไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเออไอ้นี่มันคือตัวอะไรนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจตัวแก๊สเออตัวแก๊สใช่ใช่ใช่ไอ้เนี่ยตัวเนี้ยไอ้พิษไหมกลัวแก๊สแต่แก๊สพิษไหม นะครับผมที่โอ้ยแต่โมเดลมันก็สวยอยู่นะ เออโมเดลทำดีอยู่นะถ้าทำ skill มาจะเฟี้ยวเลยนะเออนะครับ ตัวแก๊สปล่อยพ่นแก๊สแล้วก็ Clockwerk นะ Clockwerk นี่โอ้โห Clockwerk ใน map อื่นเขาอ้วนนะผม <laughs> แบบนี้แม่งบางเฉียบเลย <laughs> มันเป็นเป็น Clockwerk แบบนาฬิกาแบบนาฬิกาไอ้นี่เลยนาฬิกา ไอ้มี skill นี่ skill นี้ โอ้โห skill damage ศูนย์จุดหกสองห้ายังไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำอะ แรงจริงๆเลยเพื่อน อุ้ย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 เอาเริ่มเจ็บแล้วอุ้ย อุ้ยพลังใครอะเอาพลัง Chroma Stone เหรออย่างเท่เลยเมื่อกี้ นะครับอันนี้มารีวิว Omniverse ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับตายอีกแล้ว เรามาดูไวมัดนะ เอาแปลงร่างสิเพื่อนไวมัสนะครับ อ่า นี่ไวมัสสภาพเป็นอย่างนี้ สภาพไวมัสเป็นอย่างนี้จริงๆเลย ไม่น่าเล่นเลยนะตัวเนี้ย นี่มีกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนอยู่นะผม กรงเล็บไวมัสนั่นแหละ ไม่ใช่วูล์ฟเวอรีน โอเคเรามาดูเวบิกนะผมตัวสุดท้ายที่ผมจะรีวิวให้พวกโอ้นี่ไงมาละอุ้ย เอ้ยโมเดลเท่นะทำเป็นเล่นไปมีซิกแพคด้วย อุ้ยโมอุ้ยเวบิกอย่างเท่เลย อุ้ยโมบิกเวบิกเท่จริงเวบิกเท่จริงเพื่อนดู อุ้ยเท่นะเอาจริงอะ เอาละมาละ ยืมชั้นหน้ากันเอาว่าลาวเว้ยเอาว่าลาวเว้ย นะผมก็มารีวิวไอ Omniverse Omnitrix อันนี้นะครับผมให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว ตัวของอ่าเบนหมื่นนะครับผมนี่มีตัวนี้ด้วยนะ อย่างเจ๋งอะ โอ้โหเพียบเลยนะครับผม นะครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ก็มารีวิว Omniverse Omnitrix ให้เพื่อนๆได้ดูกันในในแมป B สิบ Primus นะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้เวบี้ขอตัวลาไปก่อนโอ้โคตรเท่เลยนะถึงจะไม่มี skill ก็เถอะนะปล่อยละ